ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีงานนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนได้ลองทำดูเป็นในเรื่องของการคัดลายมือในแบบฝึกทักษะภาษานะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบหก แบบฝึกทักษะภาษานะคะ วิชาภาษาไทยหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหก อ่ะ จะเป็นในเรื่องของการคัดลายมือนะคะ เป็นคัดลายมือ อ่ะ นี่เลย เริ่มแรกก็คือ โจทย์บอกว่าดูภาพ ดูภาพที่ต่อเนื่องกันทั้งสามภาพ และเขียนเรื่องจากภาพเหล่านี้คัดด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ภาพต่อเนื่องทั้งสามภาพ ภาพแรกเป็นภาพเหมือนลูกนกหรือนกเนี่ยกำลังตกอยู่ที่พื้นนะคะ ภาพที่สองก็คือมีเด็กผู้ชายคนนี้เข้ามาทำอะไรกับนกสักอย่างหนึ่ง และภาพที่สามก็คือเหมือนนกกำลังบินไป เขาน่าจะมาช่วยนกแหละนะคะ ทีนี้เวลาที่นักเรียนเนี่ยจะแต่งเรื่องนะคะ คุณครูขอห้าบรรทัดนะคะ ห้าบรรทัด โดยแต่งชื่อเรื่องมาด้วยนะคะ นี่ใส่ชื่อเรื่องตรงนี้เลย และถ้าจะเริ่มเขียนให้บรรทัดแรกเนี่ยให้นักเรียนย่อหน้าก่อนนะคะ บรรทัดแรกที่จะเริ่มเขียนให้นักเรียนย่อหน้าก่อนอ่ะย่อหน้าตรงนี้นะคะ แล้วนักเรียนจะแต่งเรื่องอะไรก็แต่งมา บรรทัดถัดไปก็ลากเต็มๆเลยนะคะ เขียนเต็มๆเลยทั้งหมดห้าบรรทัด ที่คุณครูให้นักเรียนเขียนห้าบรรทัดเต็มๆนะคะ ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เต็มบรรทัดนะ ให้นักเรียนแต่งเรื่องนะคะ จากภาพที่เห็นสามภาพนี้นะคะ เขียนชื่อเรื่องด้วย แล้วก็แต่งเรื่องจากภาพมา อาจจะเป็นแบบว่าแต่งชื่อก่อนว่าเจ้านกตัวนี้เป็นนกอะไร ไปไหนมา เกิดอะไรขึ้นนะคะ อาจจะไปบินออกมานอกรังแล้วบังเอิญ เอ่อ ตกไปนะคะ อาจตกลงพื้นหรือว่าเกิดความผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ เกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าอาจจะโดนยิง หรือว่าอาจจะเจ็บป่วย หรือว่าอาจจะป่วยก็ได้อย่างนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนใส่มาต่อมาในส่วนของผู้ชายคนนี้นักเรียนสามารถตั้งชื่อเขาได้นะคะ นักเรียนสามารถตั้งชื่อเขาได้ว่าให้เขาชื่ออะไร ชื่อกล้านะคะ ชื่อแมวนะคะ หรือว่าชื่ออะไรก็ได้ แล้วแต่นักเรียนจะตั้งชื่อเลยนะคะ แล้วก็ลองแต่งเรื่องมาห้าบรรทัดนะคะ ขอห้าบรรทัด ใส่ชื่อเรื่องมาด้วย และบรรทัดแรกให้ย่อหน้านะคะ เขียนมาให้เต็ม บรรทัดที่สองก็เขียนมาให้เต็มได้เลยอ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะสำหรับงานในชั่วโมงนี้ก็เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกนะคะ ในแบบฝึกทักษะภาษา ให้นักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ คำว่าตัวบรรจงคือเขียนให้สวยงาม ตั้งใจที่สุด ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ห้าบรรทัด อ่ะสำหรับชั่วโมงนี้จบเท่านี้ค่ะ